สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับคุณครูรวมทั้งผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำในแบบฝึกหัด เก้าจุดหนึ่งสี่ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับของบทที่เก้าแสดงวิธีคิดนะครับเราก็ต้องแสดงให้เห็นวิธีคิดนะครับ กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง สิบแปด ยาว สามสิบแน่นอนนะครับกระดาษรูปนี้จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าความกว้างและความยาวมัน ไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเราก็วาดรูปก่อนนะครับอันนี้คือเขาให้เราแสดงวิธีคิดนะครับ คุณครูก็ขออนุญาตเขียนวิธีคิดก่อนนะครับ สมมุติว่าอันอันนี้นะครับคุณครูวาดใหม่นะครับวาดให้มัน ตรงๆกว่านี้นะครับ โอเคอันนี้เป็นสิบแปดอันนี้เป็นสามสิบนะครับ เพราะฉะนั้นการหาพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวกอไก่คูณยอยักษ์นะครับ กว้างก็คือสิบแปดยาวก็คือสามสิบนะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็ศูนย์ สาม แปด ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง สาม หนึ่ง สามก็เป็นห้า ห้าร้อยสี่สิบนะครับ ห้าร้อยสี่สิบตลสมนะครับเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับห้าร้อยสี่สิบตารางเซนติเมตรนะครับ จบไปแล้วนะครับในข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ คุณครูปรับปากกาเล็กลงนิดนึงสยาม สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สิบห้าเมตร มีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สิบห้าเมตรก็ประมาณนี้นะครับนักเรียนคุณครูประมาณเอานะครับเพราะเนื่องจากวาดด้วยมือนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับอันนี้ก็คือสิบห้า สิบห้า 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 พื้นที่นะครับสูตรพื้นที่ก็คือเท่ากับสิบห้าคูณสิบห้านะครับ มันก็คือสองร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะครับตารางเมตรนะครับจบแล้วนะครับ สอง สอง ห้าตารางเมตร หากนักเรียนมีคำถามข้อใดๆนะครับนักเรียนก็ระบุเวลานะครับเขียนทิ้งไว้ใต้วิดีโอนะครับว่าข้อไหนเวลาช่วงไหนที่มีจะมีคำถามก็ถามมาได้เลยนะครับคุณครูยินดีกลับมา ตอบกลับมาอธิบายให้ฟังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับข้อสามหยกต้องการปูพรมเต็มพื้นนะครับ ห้องประชุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างสิบสี่ยาวสิบ ยาวสิบเจ็ดนะครับกว้างสิบสี่ยาวสิบเจ็ดนะครับ คุณครูก็ขออนุญาตเริ่มทำเลยนะครับ กว้างสิบสี่ยาวสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ อาจจะยาวกว่านิดนึงนะครับ สิบสี่ อันนี้ก็เป็นสิบเจ็ดนะครับเราก็นำเอาสิบสี่กับสิบเจ็ดมาคูณกันนะครับสิบสี่กับสิบเจ็ดนะครับคูณกัน สิบสี่คูณสิบเจ็ดนะครับ พื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวนะครับกว้างก็สิบสี่ ยาวก็สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งผลลัพธ์จะได้เท่ากับสองร้อยสามสิบแปด หน่วยก็เป็นตารางนะครับพื้นที่หน่วยก็เป็นต้องเป็นตารางเมตรนะครับ สองสามแปดตรมนะครับก็คือตารางเมตรนั่นเองนะครับ ครูปรับแสงนิดนึงโอเคแสงเต็มแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ในข้อ บ่อสี่เหลี่ยมเลี้ยงปลารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่สิบแปดตารางเมตรกว้างหกนะครับหกคูณอะไร หกก็คือกว้างนะครับ หกก็คือกว้างอันนี้คือยาวหกคูณยาวเท่าไหร่ถึงจะเท่ากับสี่สิบแปดคำตอบก็คือมันมันก็ต้องเป็นหกคูณแปดนะครับถึงจะเท่ากับสี่สิบแปดนะครับแล้วเราก็วาดรูปนะครับหกกับแปดนะครับ ยาวหกกับแปดนะครับเราก็วาดรูปหกแล้วก็แปด หกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปดนะครับ เท่ากับสี่สิบแปด หน่วยก็เป็นตารางเมตรนะครับตรม สี่สิบแปดตารางเมตร ในข้อห้านะครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราสนใจ ตรงนี้นะครับนักเรียน ส่วนในจะเป็นนายนิรันดร์นายแดงยายหมวย ลุงมา ลุงมา ป้าแม้นก็ ก็ก็ช่างมันนะครับนักเรียนก็ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับสนใจแต่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างยาวนะครับ อันนี้ก็แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับเพื่อปลูกผักสี่ชนิด เราก็ เอามาคูณกันก่อนนะครับสิบ สิบสองนะครับคูณ สมมุตินะครับอันนี้คุณครูก็วาดให้มันสมมุตินะครับ สิบสองแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับนักเรียน เราวาดเสร็จแล้วเราแบ่งเป็นสี่ส่วนก็หมายถึงว่าหารด้วยสี่นะครับนักเรียนหารด้วยสี่นะครับ มันก็จะได้สี่ส่วนนะครับก็คือเอาสิบสองคูณยี่สิบเจ็ด เท่ากับแล้วก็หารด้วยสี่นะครับ โอเคนะครับ กว้างคูณยาวนะครับก็คือสิบสองคูณยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็หารด้วยสี่เอ่อ เท่ากับสามสองสี่นะครับ แล้วเราทำการเอาสามสองสี่เนี่ยมาหารสี่แบ่งเป็นสี่ส่วน มันจะเท่ากับส่วนละแปดสิบเอ็ดนะครับ ส่วนละแปดสิบเอ็ด เพื่อที่จะปลูกผักมีขนาดมีแปลงเท่าๆกัน ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนักเรียนน่าจะน่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณนี้นะครับ สมมุตินะครับว่ามันเท่ากันนะครับนักเรียน เป็นสี่ส่วนเท่ากับแปดสิบเอ็ดนะครับตล ตลมนะครับ ข้อต่อมาพื้นที่รูป มุมฉากกว้างเจ็ด ยาวสิบสองนะครับ ต้องการปูเสื่อรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ที่สุดกลางห้อง บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อพื้นที่เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เขาให้หาพื้นที่สองอันนี้ ว่าว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้มันสิบสองนะครับ ก็อันนี้มันเจ็ดลบกันเหลือห้าด้านนี้ก็ต้องเป็น สอง สองจุดห้านะครับ ด้านนี้ก็ต้องเป็น สองจุดห้า นะครับนักเรียน เพราะมันรวมกันได้ห้า ห้าบวกเจ็ดก็คือสิบสองนะครับ เสร็จแล้ว ห้องกว้างเจ็ดเมตร เสื่อปูเป็นรูปอะไร เสื่อที่ปูก็เป็นรูปจัตุรัสนะครับนักเรียน อันนี้ดูจากรูปเสื่อนะครับ เป็นรูปจัตุรัส แสดงว่าเสื่อปูมีขนาดใหญ่สุดได้ละเจ็ดเมตร พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือเจ็ด คูณเจ็ดนะครับนักเรียน เท่ากับสี่สิบเก้านะครับ บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อ ก็คือนักเรียนครับ นักเรียนก็หาบริเวณที่ปูเสื่อ เอ่อบริเวณเอ่อพื้นที่ทั้งหมด หาว่าพื้นที่ทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็พื้นที่จัตุรัส ก็คือ เท่ากับสี่สิบเก้านะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็คือเจ็ดคูณกับ สิบสองซึ่งเท่ากับแปดสิบสี่ เพราะฉะนั้น พื้นที่ ที่ ไม่ได้ ปูเสื่อนะครับ มันก็จะเท่ากับแปดสิบสี่ ลบสี่สิบเก้า ซึ่งมันก็เท่ากับสามสิบห้านะครับนักเรียน สามสิบห้าตารางเมตรนะครับ เอาพื้นที่ทั้งหมดลบด้วยพื้นที่ปูเสื่อก็จะเหลือพื้นที่ที่ไม่ได้ปูเสื่อเท่ากับสามสิบห้านะครับ คำตอบ สามสิบห้า ตรม ครับเราใช้พื้นที่ในการคำนวณน้อยมากนะครับนักเรียน โอเคนะครับ ข้อนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับเราก็จบแบบฝึกหัด เก้าจุดหนึ่งสี่ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดสุดท้าย ของบทที่ เก้า นะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณจาก Teacher หานนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน บทต่อๆไปนะครับ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ได้นะครับ สวัสดีครับ นักเรียนแล้วก็คุณครูรวมทั้งผู้ปกครองทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ